นี่คือค่ายทหารปืนใหญ่ สี่ศูนย์หนึ่ง แขวงคำม่วน ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมประเทศไทย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับทุกคน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงเช้าทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณ สองทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องผมจะมาพูดถึง ค่ายทหารในสปปลาวส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพค่ายทหารจะประมาณนี้ วันนี้ผมขออนุญาตขึ้นภาพนะครับ อ่า เต็มหน้าจอเลย เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นี่ก็คือเป็นค่ายทหาร อ่า ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนม แขวงคำม่วน สปปลาว นี่คือค่ายทหารปืนใหญ่ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับทุกคน เอฟ ซี ในสปปลาวนี่ส่งมาให้ เอฟ ซี ที่ส่งมานี่ก็เป็นทหารชั้นผู้น้อยนี่แหละนะครับ อ่า บอกว่าอยากให้ รัฐบาลหรือฝ่ายบริหารในประเทศลาวนี่ มาดูสภาพการเป็นอยู่ของ ทหารหน่อยนะครับ อ่า ในสปปลาวเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้กับประเทศเพื่อนบ้านเขา สภาพความเป็นจริงเนี่ยคือ ทุกคนถ้าไปเที่ยวในสปปลาวนะ เข้าไปดูค่ายทหารหรือขับรถผ่านเข้าไปนี่ไม่ได้นะครับ ทุกคนไปถ่ายรูปสุ่มสี่สุ่มห้าถูกจับนะ เพราะว่าพวกคอมมิวนิสต์เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ถ้าขับรถผ่านเราจะสังเกตนะ ค่ายทหารในลาวเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สภาพนี้ แล้วก็รั้ว ส่วนมากก็จะเป็นรั้วไม้นะครับ ประตูทางเข้าเนี่ย ก็คือบางทีก็ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ ไม่ได้ว่าไปดูถูกหรืออะไรนะครับ แต่ เราก็แค่สงสัยนะครับว่า เออ ทหารเวียดนามที่เป็นพันธมิตร กับสปปลาวเป็นเพื่อนบ้าน หรือว่าเป็นประเทศที่รัฐบาลชื่นชมเนี่ย รัฐบาลลาวชื่นชมว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสนิทสนมกันเนี่ย ทำไม ทหารเวียดนามเขาค่ายทหารเวียดนามเขาดูดีนะครับ แต่ เอฟ ซี เห็นสภาพค่ายทหารในลาวเนี่ยทางด้านหลังเนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะ อย่าเข้าใจผิดว่าโรงเพาะเห็ดหรือเล้าไก่คอกหมูไม่ใช่นะครับทุกคน อันนั้นคือเป็นที่ อ่าพักของค่ายทหารเป็นที่พักของของทหารลาว เป็นที่ประชุมเป็นที่อ่าเอาง่ายๆคือทุกอย่างอยู่ในนั้นแหละนะครับอืมแต่อย่าเพิ่งไปดูถูกนะอ่าพวกคอมมิวนิสต์ลาวก็ชอบโม้นะบอกว่าค่ายทหารในลาวเนี่ยมันเป็นแค่ค่ายทหารจะไปเอาแต่งทำไมหรูหราจะไปสร้างทำไมหรูหราเปลืองงบประมาณ เอาแค่พออยู่พอนอนนะครับ อันนี้คือโม้ไปอีกนะเออไม่ยอมรับความจริงนะครับมันถามว่าพวกคอมมิวนิสต์ลาวบางคนก็บอกว่าข้างในน่ะมีคลังอาวุธนะ เห็นค่ายทหารเก่าๆโทรมๆเนี่ย ทหารลาวนี่มีคลังอาวุธ อืมเผลอๆนี่มีชั้นใต้ดินนะครับผมอ่ามีอาวุธนิวเคลียร์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่าเพราะว่าพวกคอมมิวนิสต์เขามักจะโม้ไง เวลาที่เขาอ่าพูดความจริงแล้วก็คือมันจะไปกระตุ้นปมด้อยของตัวเองไงนะครับอ่าผมถามว่ามีมุ้งหรือเปล่า มีมุ้งมีหมอนหรือเปล่า เพราะว่าคนลาวที่เป็นทหารเนี่ยเขาเห็นหลุดออกมาอยู่นะอ่าเขาเอาไปโพสต์ลงในเฟซเขาเนี่ยโดนตำหนิ โดนผู้บังคับบัญชานี้สั่ง ห้ามเจ้าหน้าที่ทหารนี่ถ่ายที่พักอาศัยของทหารนี่ลงโซเชียลนะ ผมเห็นสภาพในคลิปที่หลุดออกมาเนี่ยโอ้โห มุ้งขาดนะครับ มุ้งกลางนอนเนี่ย ยุงกัดเต็มไปหมดนะครับ สภาพการเป็นอยู่พัดลมตัวเดียวนี่นะครับ นอนกองกันอยู่นะครับ เหมือนหมูเลยนะครับ อันนี้คือพวกทหารคอมมิวนิสต์ลาวคือเขาชอบอยู่แบบนี้เขาถนัดนะครับ พี่น้องนึกออกไหมว่าก่อนที่พวกคอมมิวนิสต์จะเข้ามาในเมืองเนี่ย ส่วนมากเขาจะอยู่ในป่าในถ้ำนะครับ เป็นที่ที่เขาถนัดมากๆ ในประเทศลาวเนี่ย ก่อนที่จะมาล้มล้างสถาบันกษัตริย์ได้เนี่ยก็คือฝึกอาวุธอยู่ในป่าหลายสิบปีนะครับพวกคอมมิวนิสต์เข้ามาในเมืองแล้วก็ยังปรับตัวเข้ากับสังคมคนเมืองไม่ได้นะครับ คุณสังเกตนะครับผู้นำในสปปลาวเนี่ยเวลาไปเยือนจังหวัดต่างๆในสปปลาวเขาก็เห็นนะเขาก็เห็นว่าสภาพค่ายทหารเป็นแบบไหน อาคารปูนนี่หายากนะ อาคารที่สร้างด้วยปูน ในสปปลาวเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือสภาพเป็นแบบนี้ เกือบทุกค่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าการฝึกซ้อมนะครับปะนันพวกคอมมิวนิสต์ลาวคีโมเด้อ่าพวกคอมมิวนิสต์ลาวโมนะครับ ตอนนี้ทหารลาวนี่รัฐบาลนี้ส่งเจ้าหน้าที่ทหารลาวไปฝึกซ้อมกับรัสเซีย ไปฝึกอาวุธการต่อสู้อยู่ที่มอสโกอ่ารัสเซียนะครับ ไปฝึกอะไร ไปฝึกอะไรสภาพเนี่ย สภาพต้มมาม่าปลากระป๋องเนี่ย อยู่ในค่ายทหารเนี่ยมันจะมีเรี่ยวแรงที่ไหนไปสู้กับประเทศอื่นเขานะครับ ปกป้องประเทศตัวเองให้มันได้ก่อนเถอะนะครับ คนจีนคนเวียดนามหลั่งไหลเข้ามาในลาวเนี่ย เจ้าหน้าที่ทหารในลาวยังไม่มีปัญญา ตำรวจก็ไม่มีปัญญาที่จะไปแตะต้อง หรือไปพาดพิงเขา เพราะเรามันจน อ่า ต้องจำคำนี้ไว้นะ ถ้าคนจนล่ะพูดอะไรก็ไม่มีคนฟังนะครับ เสียงก็ไม่ดังพอนะครับ อ่า พวกคอมมิวนิสต์นี่ต้องฟังเทพโยไว้นะ ว่ามันคือเรื่องจริงนะครับ ไม่ว่าเราจะโม้เราจะอวดนะครับ เอ่อ อวดอาวุธสงครามนั่นนี่นะครับ ไม่ว่าเราจะหลอกเราก็ต้มได้แต่ลาวนำกันนี่แหละ อ่า ลาวต้มลาวนี่ได้นะครับ อ่า เพราะว่าคนที่ยังเข้าไม่ถึงการศึกษา คนที่เข้ายังไม่ถึง อ่า โลกภายนอกนะครับ เขาเห็นแค่นี้เขาก็ว่าเจริญแล้วนะฮะ สำหรับพวกคอมมิวนิสต์ลาว จริงๆ เอ่อ สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย อ่า ผมถ้าเกิดอยากให้ ถ้าเกิดพี่น้องคนไทยนะครับ ไปเที่ยวในสปปลาวเนี่ย อ่า ลองขับรถผ่านๆดู ค่าย ค่ายทหารนะ คุณจะอึ้งนะว่านี่คือค่ายทหารใช่ไหมนะครับ ปกติก็จะไม่ค่อยเห็น เห็นทหารแบบว่าฝึกในค่าย ตื่นเช้ามานั่นนี่คือไม่นะครับ ทหารในลาวเนี่ย ตามต่างจังหวัดนะครับ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยได้ฝึกนะครับ ก็คืออยู่ในค่ายก็คืออยู่ ไม่ได้แต่งตัวใส่ชุดทหารนะครับ ก็คือใส่รองเท้าแตะนี่แหละครับ ปลูกบักพริก ปลูกบักเขืออยู่ในค่ายทหารนั่นแหละครับ ปลูก อ่า แล้วก็มี อ่า ผู้บังคับบัญชาก็ซื้อข้าวสารข้าวเหนียวมาทิ้งไว้ให้นะครับ ก็อยู่ในค่าย แต่ก็มีอาวุธนะครับ มีปืนอยู่ในค่ายนะครับ แต่ไม่แต่งตัว ไม่แต่งตัวจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีทาง ไม่มีฝึกด้วยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไปฮดผักครับผม ไปหาแหย่กบแหย่เขียดนะครับ มาสู่กันกินนะครับ อันนี้สภาพชีวิตการเป็นอยู่ทหารในลาวยังเป็นอยู่แบบนี้นะฮะ ผมอยากให้ อ่า นึกถึงนะครับ อ่า ว่าการต่อสู้กับประเทศอื่นๆนะครับ สำหรับสปปลาวเนี่ยยากครับ ยากเต็มที่ก็ได้แต่เห่าพวกลาวแดงครับ เห่าอย่างเดียว อวดฉลาดรู้ทุกเรื่องนะครับ อ่า เพราะว่าอ่านภาษาไทยออกเด้ อ่านภาษาไทยออก อ่า ดูข่าวไทยออก อันนี้ก็ไปโจมตีไทยก็หาข้อมูลโดยภาษาไทยอีกนะ <laughs> นะครับ นี่แหละครับคือค่ายทหารปืนใหญ่ สี่ศูนย์หนึ่ง ในแขวงคำม่วน จังหวัดนครพนม ตรงข้ามกันกับจังหวัดนครพนมนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง ผู้ใดที่เข้ามาก็ฝากกดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามานำครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ